ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่วีตกลงมาใต้ดินของเมือง ก็ได้หาทางขึ้นจากใต้ดิน และระหว่างการเดินทางก็จะเจอกับปีศาจขนาดมหึมาคอยขวางการเดินทาง แต่ก็ผ่านมันมาได้ และขึ้นมาจากใต้ดินได้สำเร็จ หลังจากที่ขึ้นมาได้ไม่นานก็ได้เจอกับปีศาจตัวหนึ่งมอร์ฟัส และพวกวีก็ได้แอบฟังมอร์ฟัสที่กำลังออกคำสั่งให้เอลเดอร์กยอนไนท์ไปตามหาดาบสปาด้าและทำลายมันทิ้ง ทำให้วีมีความหวังที่จะนำดาบสปาด้ามาให้เนโรใช้ในการต่อกรกับยูริเซน สวัสดีครับผม TeaMaruu เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันเลยนะครับกับ mission 6นะครับ Steel Impact ก็หายกันไปนานนะครับกับซีรีส์เกมนี้เนื่องจากว่าผมติดเรียนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช่ครับผมเผลอทำ save หายนะครับ ก็ต้อง <laughs> กลับมาเล่นใหม่นะครับ ก็ผมก็เล่นกลับมาถึงตรงที่เรามาถึงแล้วแหละนะ แต่ว่านะ save มันหายไม่เป็นไรช่างมันนะครับไปเราไปลุยเลยดีกว่าเนาะโอเคครับ ตอนนี้เราก็จะกลับมาเล่นเป็นเนโรนะครับ เพราะว่า part ที่แล้วเราเพิ่งกลับไปเล่นเป็น V นะครับ ไม่ใช่กลับไปเล่นดิเพิ่งเปลี่ยนเป็น V นะครับ
Well, she ain't dead.
เยี่ยมเลย เธอยังไม่ตาย
Got a pretty smoking body, though.
หุ่นเธอนี่ดีใช้ได้เลยเนี่ย
Not that I would
ไม่ใช่ว่าฉันชอบนะ ฉันแค่เห็นน่ะ
barely even noticed. You know, you should go do your thing.
ฉันว่านาย ควรจัดการเรื่องของนายนะ
I got this.
ตรงนี้ฉันเอาอยู่
Yeah.
ได้
What the hell?
อะไรวะนั่นน่ะ
Whoa.
ว้าว
He's too big to leave alone.
ใหญ่เกินที่ปล่อยทิ้งไว้เลยเนี่ ย
Take care of it.
ฉันจัดการเอง
Stay alert.
ระวังด้วยมาครับ เปิดมา part นี้แล้วก็มี boss fight กันเลยนะ ซึ่งตัวมันก็ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ไอ้เจ้ากิลกาเมสเนี่ย แต่สู้ไม่ยากแล้ว เรามีเทคนิคในการสู้มันอยู่แล้วนะครับ สู้ไม่ยาก สู้ไม่ยากตัวนี้ โอเคมา อันดับแรกก็
Look at his ass prance.
ยิงไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ตอนนั้น โอเค ยิงทิ้งแบบ ยิงทิ้ง มาเกาะนี้มา ปุ๊บ
Think I'm turning back now?
ฟัน ฟัน ฟัน
Fat chance.
โอเคครับ แล้วก็เกาะขึ้นไปครับ นี่เราก็จะเกาะไปหายตรงนี้มันนะครับ มาแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ฟันเลย
Hammer that soft spot.
เฮ้ย ตรงนี้ต้องถอย ตรงนี้ต้องถอยหลบนะครับ เป็นหนามนะครับ มันจะพยายามให้เราลง เราไม่ลงหรอก เราไม่ลงหรอก นี่ เราไม่ลงครับ <laughs> ใช้เทคนิคการฟันอากาศนะทำให้มันไอ้นี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ได้ ไม่ให้เราตีดี เฮ้ย หลบไปทางนึง อะไรเนี่ย โอ้โห กิโลเมตร นายนี่ตีเราไม่โดนเลยเนี่ย ใหญ่ตัวเนี่ย ใหญ่ตัวนั่นแหละ แต่มันก็ถึกใช้ได้นะตัวนี้ เนี่ยครับเราก็รอให้มันล้มก่อนนะครับเราถึงจะใช้ความสามารถของแขนได้ ปึ๊บเกาะไป เฮ้ยยิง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 เดี๋ยวเรายิงทิ้งโอเค ปึ๊บเกาะ หลอดเลือดเราก็ นะครับไม่ได้ยาวเท่าเดิมเหมือนแต่ก่อน ปึ๊บหายังเกาะตามได้ คือเราจะ no damage ได้ป่ะเนี่ย มาดิมาดิ ไม่ลงหรอก ใครลงง่ายๆตายขึ้นมาแล้ว ฟันมันมือตัวนี้เหมือนตัวหุ่นมัน dummy รอ combo แบบมันให้เราตีนิ่งมากเลย ยิงทิ้งยิงยิงโอเค ปึ๊บเฮ้ยเกือบโดน ตรงนั้นนะในโล ชิบหายแล้วอึ๊บโอ้โหโดนแย่จัง ไม่เป็นไรเรายังไม่ตายนะ เราต้องฟันตาตุ่มด้านล่างให้มันแตกๆนะ โอเคพอมันแตกแล้วเราก็เนียบขึ้นมาเลยเฮ้ยโอ้โห กูกำลังจะขึ้นเลยโดนทับแล้ว ไอ้หมอนี่อะไรเนี่ย มา ครับปึ๊บอุ้ยโอ้โหมันลุกก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันล้มเร็วกว่านี้เราอาจจะ จับมันได้ ยิงโอ้โหยิงไม่ทันโอ้นะ หน่วยอีกแล้วแขนเกาะไม่ถึงอีก เอาเปล่า มา ขออีกรอบ มันใกล้ตายแล้ว ตายโอ้ย ไม่ใช่มันนะใกล้ตายผมมีอะไรใกล้ตายแล้ว แย่จริงเดี๋ยว นายเนี่ยนะ ฮึเกาะขึ้นมา เฮ้ยโอ๊ย นี่มันตายยากพี่เนี่ยโอเคไม่เป็นไร เรารอกัน นี่มันล้มหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น มันล้มอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
What are you doing down there?
ทำอะไรอยู่ข้างล่างนะ นายคงไม่ได้คิดว่าทำเองอยู่คนเดียวหรอกใช่ไหม
You know,
รู้อะไรไหม
I bet you taste like chicken.
ฉันเดาว่านายรสชาติเหมือนไก่
Oh, you ungrateful.
โอ้นี่แกจะเอาใช่ไหมเดี๋ยว
I'll leave this
ปล่อยให้นายจัดการเจ้านั่นเอาละกัน
I must press on.
ฉันต้องไปต่อแล้วล่ะ
Well,
งั้นก็
guess it's just you and me, cockroach.
คงจะมีแค่ฉันกับแกละไอ้แมลงสาบ นะเพื่อนที่ผมบอกไปนะว่าในเรื่องของเนโรกับ วีมันเดินพร้อมกันแต่ตอนนี้ขออนุญาตใช้ท่าไม่ตายแขนมันแรงมาก ตายเลยไหมเนี่ยโอ้โหตายเลยโอเค ก็จัดการบอสอย่างรวดเร็ว <laughs>
This thing's a root too.
ไอ้นี่ก็นับว่าเป็น รากด้วยเหรอเนี่ย
What's going on?
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
Yo,
โย
lady's awake.
เลดี้ตื่นแล้วนะ
Got any questions for her? Better make it fast.
ถ้ามีอะไรจะถามเธอคิดให้ไวล่ะ
All right.
ได้เลย
Hey, wait, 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 wait. We could use that.
รอเดี๋ยว
Pick it up.
เราต้องใช้นั่นนะ เก็บให้หน่อยสิ
Not that one. The other one.
ไม่ใช่อันนี้ อีกอันนึง
This one?
อันนี้ไหม ไม่อีกอัน
Next to it.
อีกอัน
Come on, Nico, this one?
ไม่เอาน่านิโค ใช่อันนี้ไหม
Sure.
ใช่แล้ว อันนั้นแหละ โอ้โห part นี้จบไวเกินคาดนะครับ ก็ผมว่า part นี้มันก็ยังจบไวไปหน่อยนะ มันแบบเพิ่งกินเวลาคลิปได้ไม่ถึง 10 นาที เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาอัพตอนต่อไปใกล้ๆกันเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คงต้องตัดจบตอนนี้ไปก่อนนะครับ ก็เจอกันนะครับ